การปฏิบัติเพื่อเดินทางสู่ธรรมเอกหรือมรรคสมังคีเปรียบเสมือนการรักษาตัว จากโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องอาศัยความเพียรและความอดทนอย่างยิ่งการลดละกามคุณในช่วงเวลานี้ จึงเป็นดั่งการควบคุมอาหารสำหรับผู้ป่วย หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นอาการแม้จะได้รับการดูแลอย่างดี หากยังคงปล่อยใจไปกับสิ่งที่ฉุดรั้งโรคก็ยากที่จะหายขาด เช่นเดียวกับจิตใจ หากยังคงวงเวียนอยู่กับความสุข ทางประสาทสัมผัสแม้จะพยายามเจริญสติสักเพียงใด ก็ยากที่จะเข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์เพราะรากเหง้าของกิเลส ยังคงอย่างลึกการละวางความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสจึงเป็นกระบวนการเยียวยา ที่ต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่องค่อยๆปลดเปลื้องจิตใจจากพันธนาการ เมื่อจิตสัมผัสธรรมเอกหรือมรรคสมังคีได้เกิดแล้วเปรียบเสมือนร่างกายที่หายดี อาหารทุกอย่างกลับกลายเป็นสิ่งที่รับประทานได้ โดยไม่เป็นอันตรายฉันใดจิตที่หลุดพ้นจากความยึดมั่นในระดับกามคุณก็ยังคงรับรู้ถึงสิ่งต่างๆรอบตัว แต่ไม่หวั่นไหวไปตามความชอบหรือชัง เพราะจิตได้ฝึกฝนจนเกิดความสงบวางเฉย และเป็นอิสระจากอนุสัยกิเลสทั้งปวง ดังนั้นการลดละกามคุณจึงเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง ของการบ่มเพาะธรรม เมื่อจิตก้าวข้ามผ่านไปแล้วโลกภายนอกก็ยังคงเป็นเช่นเดิม แต่จิตที่รู้จักปล่อยวางย่อมไม่ถูกฉุดรั้งด้วยสิ่งใดๆอีกต่อไป